หรือบางคนเนี่ยหนักที่สุดถึงขั้นที่ว่าขนาดกลับจากสถานที่นี้ไปแล้ว บุคคลคนนั้นเขากลับเห็นผู้หญิงที่อยู่ในตึกแห่งนี้เนี่ยตามเขาไปยันบ้านเลยก็มีเช่นกันครับ สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่กับผม F อมติ F Pongpitak ครับผม แล้ววันนี้นะครับเราก็อยู่กันในรายการประจำสัปดาห์แบบนี้กับหลอนสุดสัปดาห์ อี พี ที่ หนึ่งร้อยแปด แล้วครับผมและสำหรับหัวข้อในวันนี้เนี่ยเป็นหัวข้อที่คนหลายๆคนเนี่ยขอกันมาตั้งแต่ อี พี แรกๆนู่นเลยเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นจริงๆในประเทศไทยเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วจากวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นหรืออีกชื่อหนึ่งที่เราเรียกกันว่าต้มยำกุ้งนั่นเองและจะบอกว่าวิกฤตเศรษฐกิจตรงนี้มันมีผลกระทบหลายอย่างมากจนทำให้คนหลายๆคนหรือหลายๆครอบครัวเนี่ยตัดสินใจปลิดชีวิตตัวเองจากเหตุการณ์นั้นๆและได้มีอสังหาริมทรัพย์หลายๆที่เนี่ยกลายเป็นสถานที่รกร้างตั้งแต่ณเวลานั้นจนถึงปัจจุบันซึ่งหนึ่งในสถานที่นั้นที่โด่งดังที่สุดและถูกพูดถึงมากที่สุดในยุคปัจจุบันนั่นก็คือตึกผีใจกลางกรุงย่านสาทรหรือสาทรยูนิคทาวเวอร์นั่นเองครับเฮ้ยคือจะบอกว่าเวลาเราพูดถึงชื่อสาทรยูนิคทาวเวอร์เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีเพราะว่าในช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นหนึ่งในไม่กี่ตึกร้างในกรุงเทพมหานครที่คนให้ความสนใจมากที่สุดเพราะว่าตึกสาทรยูนิคทาวเวอร์เนี่ยเป็นตึกใจกลางกรุงที่มีความสูงมากกว่า สี่สิบ ชั้นและดูเหมือนว่าภายนอกเนี่ยจะเป็นสถานที่ที่น่าจะมีความสวยงามมากๆถ้าหากว่าสถานที่นี้ถูกสร้างเสร็จออกมาแต่มันกลับไม่เป็นเช่นนั้นครับเพราะว่าในณเวลานั้นเนี่ยมันได้เกิดเหตุการณ์ทั้งวิกฤตเศรษฐกิจและเกิดเหตุการณ์ทั้งหัวหน้างานเนี่ยได้ไปทำคดีความที่รุนแรงมากจนทำให้โครงการนี้เนี่ยต้องหยุดตัวลงในเวลานั้นและถูกทิ้งร้างตั้งแต่อดีตจนมาถึงปัจจุบันและที่สำคัญคือมันไม่ใช่เพียงแค่ตึกร้างธรรมดาเพราะว่าตึกสาทรยูนิคทาวเวอร์นี้เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาได้มีช่างภาพอิสระคนหนึ่งเขาเข้าไปถ่ายภาพปรากฏว่าเขาได้เจอกับศพชาวต่างชาติได้ผูกคอตายอยู่ในตึกแห่งนี้ด้วยครับข้อมูลตรงนี้ค่อนข้างน่าสนใจมากและผมเนี่ยก็ได้รวบรวมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการรอช้าก่อนที่เราจะไปเข้าคลิปกันนะครับต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยและอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์คลิปนี้ถึง สี่หมื่น ไลค์เหมือนเดิมครับผมช่วยผมหน่อยนะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปกันเลยนะครับ เวลาเราพูดถึงเรื่องของตึกร้างใจกลางกรุงเทพหรือว่าตึกผีใจกลางกรุงที่คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะไปล่าท้าผีกันเนี่ยมันก็จะมีอยู่หลากหลายพื้นที่มากๆแต่ถ้าเอาสถานที่ดังๆที่ผมได้ไปค้นหาข้อมูลมาเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่สุสานเครื่องบินที่เขาว่ากันว่าเป็นสุสานที่รวมโครงสร้างหรือซากเครื่องบินที่เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงจนมีผู้เสียชีวิตมากมายรวมอยู่ในนั้นหรือจะเป็นห้าง New World ที่เขาว่ากันว่าเมื่อประมาณ ยี่ สิบถึงสามสิบ ปีที่แล้วเนี่ยได้เกิดอุบัติเหตุชั้นถล่มลงมาจนทำให้มีคนเสียชีวิตเป็นจำนวนมากและห้างนั้นเนี่ยก็ถูกสั่งปิดในเวลาต่อมาจนกลายเป็นห้างร้างและกลายเป็นวังมัจฉาในณปัจจุบันส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะได้ยินชื่อเสียงของห้างร้างหรือว่าตึกร้างเหล่านี้กันประมาณนี้แต่ผมจะบอกว่ามันยังมีตึกร้างที่น่าสนใจอยู่อีกหนึ่งตึกและตึกนี้เนี่ยเป็นตึกที่คนหลายๆคนให้ความสนใจมากที่สุดในประเทศและคนเนี่ยต้องการที่จะบุกเข้าไปในสถานที่นี้มากที่สุดในประเทศเช่นกันโดยตึกที่ผมพูดถึงตรงนี้เนี่ยนั่นก็คือตึกร้างใจกลางกรุงย่านสาทรหรือสาทรยูนิคทาวเวอร์นั่นเองครับโดยสาทรยูนิคทาวเวอร์ที่ผมพูดถึงตรงนี้นะครับถ้าเอาตามข้อมูลคร่าวๆเนี่ยเขาได้บอกไว้ว่าตึกสาทรยูนิคทาวเวอร์ตรงนี้เมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีก่อนเนี่ยเป็นโครงการคอนโดหรูใจกลางกรุงที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยสถาปนิกท่านหนึ่งที่มีนามว่านายรังสรรค์ต่อสุวรรณซึ่งสาทรยูนิคทาวเวอร์ตรงนี้เนี่ยเป็นคอนโดใจกลางกรุงที่คนหลายๆคนในยุคนั้นคาดว่าน่าจะเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คที่ถ้าใครได้ไปอยู่บนจุดสูงสุดของตึกนี้แล้วจะสามารถเห็นกรุงเทพมหานครได้หมดเลยแบบ สามร้อยหกสิบ องศาและเขาว่ากันว่าตึกนี้น่าจะเป็นตึกที่สวยงามที่สุดในประเทศในยุคนั้นถ้าหากว่าตึกนี้สร้างเสร็จนั่นเองครับแต่ผมจะบอกว่าเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดมันก็เกิดขึ้นนั่นก็คือหลังจากที่มีโครงการการก่อสร้างสาทรยูนิคทาวเวอร์ได้ประมาณสองปีเนี่ยในปีพุทธศักราชที่ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เนี่ยนายรังสรรค์ต่อตระกูลหรือเจ้าของโครงการนี้เนี่ยเขาได้ถูกจับกุมในข้อหาจ้างวานฆ่าประธานศาลฎีกาจนทำให้ต้องโทษในคุกเนี่ยเป็นเวลากว่า ยี่สิบห้า ปีเลยทำให้โครงการสาทรยูนิคทาวเวอร์ตรงนี้เนี่ยต้องหยุดชะงักในการก่อสร้างลงและที่เศร้าไปกว่านั้นคือในช่วงเวลานั้นไม่กี่ปีเนี่ยก็ได้เกิดเหตุการณ์วิกฤตเศรษฐกิจที่โด่งดังที่สุดในโลกหรือวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งที่เรารู้จักกันจนทำให้ตึกสาทรยูนิคทาวเวอร์เนี่ยต้องทำการหยุดการก่อสร้างและหยุดกิจการทุกอย่างเกี่ยวกับตึกแห่งนี้ไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และถูกทิ้งร้างตั้งแต่อดีตจนมาถึงปัจจุบันครับและแน่นอนครับว่าหลังจากที่ตึกนี้ถูกทิ้งร้างมาเป็นเวลา ห้า ปี สิบ ปี สภาพต่างๆของตึกนี้มันก็เริ่มเสื่อมโทรมลงไปเรื่อยๆจนทำให้มันดูรกร้างและมันดูเก่าและมันดูน่ากลัวซึ่งแน่นอนครับว่าพอมีตึกร้างมีสถานที่ที่น่ากลัวมันก็จะเริ่มมีพวกอยากลองของคนมาล่าท้าผีบ้างคนมาลองของบ้างหรือแม้แต่คนมาใช้สถานที่นี้ในการมั่วสุมก็มีเช่นกันแต่จะบอกว่ามันก็ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาสนใจอยากจะมาถ่ายรูปในสถานที่แห่งนี้เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นคือตึกสาทรยูนิคทาวเวอร์แห่งนี้มีความสูงมากกว่า สี่สิบ ชั้นและเป็นตึกใจกลางกรุงเทพถ้าใครได้ขึ้นไปบนดาดฟ้าจะสามารถเห็นวิวกรุงเทพได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยฉะนั้นแล้วสถานที่นี้ตั้งแต่อดีตจนมาถึงปัจจุบันก่อนที่เขาจะสั่งห้ามไม่ให้คนเข้าไปเนี่ยได้มีคนหลายๆคนเข้าไปขออนุญาตถ่ายรูปมุมต่างๆเยอะแยะมากมายซึ่งตรงนี้จากที่เล่ามามันก็ดูเหมือนจะเป็นเรื่องปกติถูกไหมครับแต่ผมจะบอกว่ามันไม่ได้ปกติอย่างที่คิดเพราะว่าหลังจากที่ได้มีการปล่อยให้คนเข้าไปถ่ายรูปมากขึ้นแล้วก็ปล่อยให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เข้าไปในตึกสาทรยูนิคทาวเวอร์แห่งนี้มากขึ้นเนี่ยปรากฏว่ามันได้มีอยู่หนึ่งครั้งที่มีตากล้องเจอเหตุการณ์แปลกๆณตึกแห่งนี้นั่นก็คือช่างกล้องคนนี้เขาได้พบศพฝรั่งผูกคอตายอยู่ในตึกยูนิคทาวเวอร์แห่งนี้ครับ ซึ่งเนื้อหาตรงนี้เนี่ยผมก็ได้รวบรวมข้อมูลแล้วก็สรุปมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยข้อมูลตรงนี้นะครับเขาได้บอกไว้ว่าในเดือนธันวาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยได้มีตากล้องคนหนึ่งเขาได้ขึ้นไปบนจุดสูงสุดของสาทรยูนิคทาวเวอร์เพื่อที่จะไปเก็บภาพและถ่ายภาพบริเวณรอบๆไว้ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้ถ่ายไล่ลงมาตั้งแต่ชั้นบนสุดไล่ลงมาเรื่อยๆจนถึงชั้นล่างปรากฏว่ามันจะมีอยู่หนึ่งชั้นที่เขาลงมาและเขาเนี่ยได้กลิ่นเหมือนเป็นกลิ่นซากศพซากสัตว์อะไรสักอย่างหนึ่งตลบอบอวนทั้งชั้นนั้นเลยซึ่งกลิ่นนี้เนี่ยในตอนแรกเขาคิดว่าน่าจะเป็นศพของหนูเน่าหรือแมวเน่าหรือจะเป็นศพซากสัตว์อะไรก็แล้วแต่ที่น่าจะตายแล้วก็กลิ่นมันน่าจะคาอยู่ในชั้นนี้เขาเนี่ยก็เลยได้ทำการเดินสำรวจสำรวจไปเรื่อยๆปรากฏว่าพอเดินสำรวจไปสำรวจมาเขากลับพบต้นตอของกลิ่นนี้และต้นตอของกลิ่นนั้นไม่ใช่ซากหนูไม่ใช่ซากแมวไม่ใช่ซากนกหรือซากสัตว์แต่เป็นศพของคนที่ผูกคอตายมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวันครับซึ่งในณขณะนั้นเองเนี่ยหลังจากที่เขาได้เจอศพตรงนี้เขาก็สติหลุดกระเจิดกระเจิงแล้วก็รีบวิ่งลงไปชั้นล่างสุดของตึกหลังจากนั้นเขาทำอะไรไม่ถูกก็เลยได้ตัดสินใจเขียนบทความของตัวเองลงในบอร์ดชุมชนของเว็บพันทิปซึ่งบทสรุปของเรื่องนี้ในตอนแรกเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสงสารเกี่ยวกับผู้เจอมากเพราะว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยเขาได้บอกไว้ว่าผู้เจอศพคนนี้เขาจำไม่ได้ว่าพบศพที่ชั้นที่เท่าไหร่เขาบอกได้เพียงแค่ว่าชั้นสามสิบกว่าๆทางตำรวจเนี่ยเขาก็ไม่ชัวร์เขาเลยได้โทรตามและนำผู้ที่พบศพเนี่ยเข้ามาสำรวจตึกร้างแห่งนี้ด้วยปรากฏว่าสำรวจตั้งแต่ชั้นสามสิบจนไปถึงชั้นสี่สิบเนี่ยไม่มีการพบเจอศพแต่อย่างใดเลยเลยทำให้คนที่พบศพในณตอนนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเครียดและตึงพอสมควรว่าถ้าหากไม่พบศพจริงๆเนี่ยเขาอาจจะโดนแจ้งข้อหาแจ้งความเท็จก็ได้แต่เขายังยืนยันกับพี่ตำรวจและทีมค้นหาต่อว่าเขาเนี่ยพบศพจริงๆยังไงช่วยหาขึ้นไปต่ออีกสัก สองถึงสาม ชั้นได้ไหมทางทีมกู้ภัยและก็ตำรวจเนี่ยเขาก็ได้ทำตามคำขอนั้นปรากฏว่ามันก็เป็นผลอย่างที่ต้องการครับเพราะว่าในชั้นที่ สี่สิบสาม ชั้นสุดท้ายที่เขากำลังค้นหาเขาได้ขึ้นไปและเจอศพจริงๆแต่การเจอศพครั้งนั้นมันไม่ธรรมดาเหมือนที่เราคิดเพราะตามข้อมูลเขาได้บอกไว้ว่าหลังจากที่เจ้าหน้าที่ทุกคนและคนพบศพคนแรกเนี่ยเขาได้ขึ้นไปชั้น สี่สิบสาม ปรากฏว่าไม่มีกลิ่นศพไม่มีกลิ่นเน่าหรือไม่มีกลิ่นอะไรเลยแต่พอเจอศพเท่านั้นแหละอยู่ดีๆกลิ่นต่างๆของศพเนี่ยก็ได้ฟุ้งกระจายไปทั้งชั้นโดยที่ไม่ทราบสาเหตุซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งเหนือธรรมชาติที่เขาไม่สามารถหาคำตอบได้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยครับและหลังจากที่ได้มีการพบศพของคนคนนี้เนี่ยเขาก็ได้มีการนำศพออกจากตึกร้างแห่งนี้และตึกแห่งนี้เนี่ยก็ได้เป็นข่าวโด่งดังออกไปทุกช่องว่าเป็นตึกร้างที่มีผู้เสียชีวิตเป็นตึกที่มีผีเป็นตึกที่มีสิ่งลี้ลับต่างๆนานามากมายจนทำให้คนเนี่ยยิ่งสนใจตึกนี้เข้าไปใหญ่เลยทำให้มีคนที่ต้องการลองของต้องการที่จะพิสูจน์เกี่ยวกับเรื่องผีเนี่ยเข้ามาบุกตึกนี้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจนสุดท้ายเนี่ยตึกแห่งนี้ต้องทำการบังคับไม่ให้คนเข้ามาในตึกด้วยเหตุผลที่ว่าตึกนี้เนี่ยเก่ามากกว่า ยี่สิบ ปีแล้วถ้าคนกรูเข้าไปเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายได้และตึกแห่งนี้เนี่ยไม่มีรั้วกั้นเป็นเพียงตึกที่โบกปูนไว้ เป็นพื้นเป็นชั้นๆสูงขึ้นไปเรื่อยๆถ้าเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรขึ้นมาเจ้าของตึกหรือเจ้าของพื้นที่แห่งนี้ก็ต้องรับผิดชอบฉะนั้นแล้วเขาเลยทำการปิดการเข้าตึกตรงนี้นั่นเองครับแต่ต่อให้ปิดตึกไปแล้วมันก็ยังมีคนบางคนเนี่ยใจกล้าหน้าด้านเลือกที่จะบุกเข้าไปล่าท้าผีในตึกแห่งนี้ซึ่งจากข้อมูลที่ผมไปหามาได้เนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ สองถึงสาม กลุ่มเนี่ยบุกเข้าไปในตึกแห่งนี้และลองล่าท้าผีปรากฏว่าคนเหล่านั้นเนี่ยเขาอ้างว่าเขาเนี่ยได้เจอเหตุการณ์ประหลาดประหลาดเยอะแยะมากมายบางคนในกลุ่มนั้นเนี่ยได้ยินเสียงของตกได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้และได้ยินเสียงขำก็มีหรือบางคนเนี่ยเห็นคนอยู่หางตาแวบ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 ไปมาตลอดเวลาหรือบางคนเนี่ยหนักที่สุดถึงขั้นที่ว่าขนาดกลับจากสถานที่นี้ไปแล้วบุคคลคนนั้นเขากลับเห็นผู้หญิงที่อยู่ในตึกแห่งนี้เนี่ยตามเขาไปยันบ้านเลยก็มีเช่นกันครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเท่าที่ฟังมาค่อนข้างน่าขนลุกมากๆแต่ถามว่าตรงนี้มันมีหลักฐานอะไรยืนยันไหมมันไม่ได้มีหลักฐานอะไรยืนยันเลยมันเป็นเพียงแค่คำพูดคำบอกต่อของคนเพียงแค่กลุ่มสองกลุ่มเท่านั้นเองครับและตรงนี้นะครับก็คือข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องของสาทรยูนิคทาวเวอร์หรือว่าตึกที่ถูกอ้างว่าเป็นตึกผีใจกลางกรุงเทพมหานครนั่นเองครับและตรงนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะตั้งคำถามเหมือนทุกคลิปว่าพี่เอฟคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้คิดว่าตึกสาทรยูนิคทาวเวอร์เนี่ยมีผีอยู่จริงๆหรือเปล่าตามที่เขาอ้างหรือไม่ถ้าเอาตามความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะในมุมมองของผมผมคิดว่าทุกที่ไม่จำเป็นต้องเป็นตึกแห่งนี้มันมีผีและมันมีวิญญาณอยู่ทุกที่ครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าเราอยู่ในยุคปัจจุบันนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คุณคิดว่าในช่วง สองพัน ปีที่ผ่านมาหรือยุคก่อนหน้านั้นเนี่ยมันจะไม่มีคนเสียชีวิตเลยมันเป็นไปไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นแล้วสถานที่ทุกสถานที่เนี่ยมันมีผีและมันมีวิญญาณแน่นอนแต่ถามว่าในสถานที่แห่งนั้นเนี่ยมันยืนยันได้ไหมว่าคนกลุ่มหรือสองกลุ่มนั้นเนี่ยเขาเจอผีจริงๆในมุมมองผมผมไม่เชื่อข้อมูลอันหลังที่ผมได้มาเพราะผมรู้สึกว่าข้อมูลอันหลังเนี่ยมันเป็นข้อมูลเพียงแค่ข้อมูลเดียวที่ผมรวบรวมมาได้และเขาอ้างว่าเขาเนี่ยเจอจริงๆคือถ้าเกิดว่ามันเป็นข้อมูลที่คนเนี่ยบุกเข้าไปสัก สี่ห้า กลุ่มและเจอทุกคนเลยอย่างเงี้ยมันก็น่าสนใจแต่เขาบอกเพียงแค่ว่ากลุ่มเนี้ยเป็นกลุ่มเดียวที่เข้าไปและเจอของดีเท่านั้นฉะนั้นแล้วน้ำหนักในความเชื่อเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะต่ำมากๆและผมเนี่ยมองว่าตึกสาทรยูนิคทาวเวอร์เนี้ยไม่ใช่ตึกผีไม่ใช่ตึกร้างแต่ตึกสาทรยูนิคทาวเวอร์ตรงนี้เป็นคล้ายๆกับลัดดาแลนด์นั่นก็คืออนุสรณ์สถานที่เกิดจากความผิดพลาดในอดีตไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรจนทำให้ตึกแห่งนี้เนี่ยสร้างไม่เสร็จและสุดท้ายก็ถูกทิ้งร้างไปนั่นเองครับซึ่งตรงนี้ผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่านี่เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลของผมผมเชื่อแบบนี้แต่ละคนเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับสาทรยูนิคทาวเวอร์คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าและตึกแห่งนี้มีผีจริงหรือไม่และข้อมูลสุดท้ายที่ผมบอกมาเกี่ยวกับคนกลุ่มนี้ที่เขาไปเจอผีจริงๆในตึกแห่งนี้คิดว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแต่ละคนคิดเห็นยังไงนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผมหน่อยละกันนะครับและอย่าลืมว่า โปรดเคารพความคิดเห็นซึ่งกันและกัน แต่ละคนมีความเชื่อไม่เหมือนกัน ฉะนั้นแล้วเราเอาข้อมูลตรงนี้มาแลกเปลี่ยนและมาพูดคุยกัน อย่าเอาความคิดตัวเองเป็นหลักและกดความคิดคนอื่นนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ถ้าเกิดคำพูดคำจาใดไม่สุภาพ หรือข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใด ผม F Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าเกิดท่านชื่นชอบกันละกันอยากให้มีหลอนสุดสัปดาห์แบบนี้อีกต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรา และเจอกันสำหรับสัปดาห์หน้าอยากรู้เรื่องอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกผมไว้ด้วยนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ผมต้องขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ ปู